แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 31 นะคะธันวาคม 2564 นะคะซึ่งตรงกับวันศุกร์นะคะสีฟ้าสีเงินสีครามนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะ เป็นวันสิ้นปีนะคะสิ้นเดือนธันวาคมและก็เป็นวันสิ้นปีนะคะเป็นวันขึ้นนะคะ ส่งท้ายปีนะคะปีใหม่ต้อนรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะพี่น้องคะนะแล้วก็มีความรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยต้อนรับปีใหม่จังเลยนะคะในวันนี้โดยเฉพาะป้าหมอนะคะแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องนะคะทุกผู้ทุกนามที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงสิ้นปีเป็นเวลา3ปีแล้วนะคะและก็ขอให้พี่น้องนะคะเจริญรุ่งเรืองอวยพรตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะขอให้พี่น้องโชคดีปีใหม่นะคะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันผ่านมานะคะขอให้ทิ้งไว้นะคะในปีเก่าปี 2564 และก็ปี 2565 นะคะขอให้พี่น้องเฮงๆนะคะโชคดีแก้ปัญหาได้นะคะมีโชคมีลาภและก็ให้หมดหนี้หมดสินในกรณีที่มีหนี้มีสินอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะสาธุ ค่ะ เอาละนะคะในวันพรุ่งนี้วันส่งท้ายปี นะคะมาดูนะคะพี่น้องนะว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นเนี่ยไพ่ยิปซีทักอะไรเป็นพิเศษขอบอกว่าไพ่ยิปซีทักอะไรเป็นพิเศษนะคะพี่น้องนะทักพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นเรื่องอะไรบ้างค่ะอ่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะไพ่ยิปซีนะคะทักพี่น้องวันอาทิตย์นะ ทักเรื่องอะไรบ้างนะคะ ทักเรื่องนะคะพี่น้องค่ะนะในวันพรุ่งนี้ทักดีค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ทักพี่น้องวันอาทิตย์นะคะมีโชคมีลาภเข้ามานะราชินีเหรียญนะคะมีโชคมีลาภเข้ามามีเงินเข้ามือนะคะ ได้จากไหนได้จาก ลูกค้าได้จากการขายสินค้าได้จากเงินนะคะอาจจะเป็นเงินตกเบิกนะคะหรือว่าเป็นโบนัสนะได้แน่นอนสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะมีกัลยาณมิตรที่ดีนี่คือไพ่ทักดีนะคะพี่น้องค่ะนะทักดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและเรื่องของบริวารค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะนะและการงานเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะนะบางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะบางท่านมีโอกาสขยับขยายในส่วนของกิจการฉะนั้นพี่น้องวันอาทิตย์ส่งท้ายปีดีมากเลยค่ะในวันพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเนาะ ดีมากดีเลิศประเสริฐศรีเลยค่ะพี่น้องค่ะขอให้พี่น้องวันอาทิตย์โชคดีปีใหม่นะคะพี่น้องค่ะนะค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นทักเรื่องอะไรนะคะ ทักในเรื่องของว่าในวันพรุ่งนี้พี่น้องยังคงที่จะวิตกกังวลอยู่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของภาระ นะคะภาระเก่าๆนะคะที่ผ่านมานะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะแต่ว่าขึ้น3เหรียญพี่น้องวันจันทร์นะไม่ต้องกังวลแล้วค่ะนะมีเงินเข้ามาให้ได้แก้ปัญหาในวันพรุ่งนี้ส่งท้ายปีแน่นะคะแต่ในบางท่านนั้นเนี่ยอาจจะรอจังหวะรอโอกาสนะคะในส่วนของความรักความสัมพันธ์ยังรอคนรักยังรอคำตอบของคนรักอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะยังไงแล้วเนี่ยอันนี้ก็ไม่น่าที่จะผิดหวังนะคะเพียงแต่ว่าเราอย่าใจร้อนนะคะนี่ในกรณีที่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์รอความพร้อมนั่นเองค่ะในส่วนว่าจะแต่งงานกันไหมนะคะในปีนี้หรือปีนี้ พลาดไปแล้วปีหน้าเนี่ยจะได้แต่งงานหรือเปล่าก็คือ9ถ้วยทั้งนั้นเลยนะคะในวันพรุ่งนี้กังวลในเรื่องของการเงินนะคะมีเงินเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะนะช่องทางในเรื่องของค้าขายนะคะหรือมีคนมอบให้นะคะหรือมีโชคมีลาภ3เหรียญเนี่ยได้เงินมาแบบฟุกๆได้ด้วยนะคะพี่น้องวัน จันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้นะลดในเรื่องความวิตกกังวลลงค่ะนะจะปีใหม่แล้วนะคะพี่น้องค่ะขอให้โชคดีปีใหม่ค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้น นะยังคงที่จะมีความรู้สึกว่าตึงเครียดเหมือนกันนะแฮงแมนนะคะและในวันพรุ่งนี้ยังคงที่จะรอสถานการณ์ต่างๆให้มันคลี่คลายนะคะแต่จะคลี่คลายไปในทางที่ดีอย่าใจร้อนนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันอังคารไพ่ทักบอกว่าอย่าใจร้อนค่อยๆนะคะและ ทักในเรื่องของการเงินพี่น้องวันอังคารมีความรู้สึกกังวลในเรื่องการเงินเหมือนกันนะคะว่าสิ้นปีนะคะสิ้นปีโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะจะแก้ปัญหาเรื่องการเงินไหมได้ไหมนะคะ จัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนได้หรือเปล่าช็อตเงินหรือเปล่าอย่างนี้นะคะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้น่าจะเป็นเรื่องเดียวก็คือเรื่องของการเงินนะคะแต่ป้าหมอคิดว่าขึ้นไพ่ดีอย่างเงี้ย The Star ยังไงแล้วเนี่ยคุณก็ค่อยๆอย่าใจร้อนนะคะ ทุกอย่างนั้นจะลื่นไหลเป็นไปในทางที่ดีแน่นะคะพี่น้องวันอังคารขอให้ โชคดีปีใหม่ค่ะพี่น้องค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันนะพบ นะทางออกทางสว่างปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องวันพุธกลางวันแล้วค่ะนะเอ็มเพรสโชคดีปีใหม่ บางท่านนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยในวันที่30นะคะในวันที่30นั้นเนี่ยอาจจะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะแล้วก็ได้ก้อนใหญ่นะสำหรับบางท่านนะคะสำหรับบางท่านเท่านั้นนะคะดวงดีและก็พบทางออกทางสว่างและก็ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆโชคดีในเรื่องของการเงินใครที่ ลงทุนอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะมีผลกำไรนะได้หยิบจับนะคะ เงิน เต็มไม้เต็มมือเต็มกอบเต็มกำเลยค่ะพี่น้องค่ะนะขึ้น1เหรียญโตๆนี่เห็นไหมคะขึ้น1เหรียญโตๆนะฉะนั้นแล้วปาฏิหาริย์เกิดกับพี่น้องวันพุธกลางวันแน่เลยค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะทุกอย่างดีลื่นไหลดีบางท่านอาจจะหมดหนี้หมดสินนะคะนี่อาจจะหมดหนี้หมดสินได้เลยค่ะนะ ต้อนรับปีใหม่เลยคือพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะแสดงความยินดีด้วยนะคะโอเคโชคดีปีใหม่ค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืนนั้นยังติดดาบอยู่ยังมี1เรื่อง2เรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ยังอึดอัดยังหาทางออกไม่ได้บางท่านก็ยังคงที่จะรอจังหวะรอต้นปีนะ รอต้นปีบางท่านก็อาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีไม่เป็นไรค่ะพี่น้องขานะไม่เป็นไรค่ะ นะเดี๋ยวพี่น้องก็จะเจอทางออกนะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นใครที่ไม่สบายก็จะหายแล้วเริ่มต้นอะไรใหม่ๆและเป็นไปในทางที่ดีนะคะเริ่มปีใหม่ดีกว่าปีเก่าแน่นอนเลยค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะนะแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพและระมัดระวังเรื่องของบริวารนะคะเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะพี่น้องค่ะนะและใครที่เดินทางออกนอกพื้นที่กลับบ้านกลับช่อง นะบ้านเกิดของเรายังไงแล้วเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของการขับรถขับรานะคะอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้นะ8ดาบ4ดาบนะคะแล้วก็7ดาบเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุนะคะบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยได้ด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีถูกหวยหนักๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะสำหรับ10เหรียญนะคะ <laughs> ดีมากเลยนะคะแล้วก็ The Hermit พระฤาษีขึ้นนะคะ และก็9นะคะ9ไม้เท้านะคะและก็9 ดาบพี่น้องวันพฤหัสบดีก่อนหน้านี้โชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะบางท่านนะมีเงินเข้ามานะคะหรือจัดการเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินมรดกนะในส่วนของที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะในลักษณะแบบนี้และก็ยังมีความรู้สึกว่ากังวลนะคะ กังวลว่า ในสิ้นปีนี้นะคะโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้จะได้คำตอบไหมจะเสร็จเรื่องนี้หรือเปล่ามีความกลุ้มใจนะคะ สมมุติว่าเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินนะคะหรือในบางท่านเกี่ยวกับเรื่องของการงานกิจการนะคะ จะไปต่อไหมจะจบในปีนี้หรือเปล่าจะเดินหน้าต่อไปหรือเปล่านี่ก็คือประมาณนี้ด้วยนะคะฉะนั้นแล้วก็คือพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะนะเราต้องคิดบวกๆเอาไว้นะคะทุกอย่างเริ่มปีใหม่มันจะต้องดีนะคะพี่น้องคะนะมันจะต้องดีแน่นอนเราคิดแบบนี้เอาไว้นะและมันดีจริงๆด้วยนะคะพี่น้องอย่าคิดล่วงหน้าให้มันเกิน ให้มันไกลมากนักนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะขอให้พี่น้องวันพฤหัสบดีเฮงๆค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะราชินีถ้วยนะคะ3ไม้เท้านะคะแล้วก็ราชินีพระจันทร์นะคะนี้นะคะรู้สึกว่าจะดีในเรื่องของการงานดีในเรื่องของกิจการนะคะบางท่านอาจจะออกเดินทางนะ ออกเดินทางนี่อาจจะ กลับบ้านไปเยี่ยมญาติไปหาคนรักนี่อย่างนี้บางท่านก็อาจจะกลับ นะคะภูมิลำเนาแถมนะคะไปทำภารกิจด้วยสำเร็จนะคะพี่น้องขาขึ้น3ไม้เท้าก็คือหมายความว่าเราจะเจรจาอะไรประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะมีไอเดียมีพรสวรรค์มีความคิดสร้างสรรค์นี่คือประมาณนี้เลยสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะมีเซนส์พิเศษแรงๆนะแล้วก็รู้สึกว่าจะตั้งดีนะคะตั้งแต่ปลายปีเลยคือพี่น้องวันศุกร์แต่ว่าสิ่งที่จะเตือนก็คือเกิดความเซ็งกับบริวารคนรักคนรอบข้างนะคะหรือในลักษณะของการเซ็งเป็ดคืออาจจะทำงานหนัก นะพอสิ้นปี ก็ได้เงินน้อยมาก ไม่ได้ตามที่เราหวังนะคะพี่น้องคะเราต้องทำใจเนาะเพราะว่าคนที่จะกำหนดนะคะให้กับเรานั้นเนี่ยก็คือเจ้านายเราหัวหน้าเรานะคะหัวหน้า เจ้าของกิจการนะถ้าเราไม่ได้เป็น เจ้าของกิจการเองนะคะถ้าเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยเราก็เซ็งนะคะเราก็เซ็งแบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นแล้วพี่น้องค่ะเอาในพอใจในสิ่งที่เรามีเราได้ก่อนค่ะณขณะนี้และเดี๋ยวปีใหม่แล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นดีแน่นอนค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ค่ะ ขอให้โชคดีปีใหม่ค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ย หกถ้วยนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็สติงนะและก็ราชินีไม้เท้าสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะดูว่ายังคงยุ่งงานเนาะสิ้นปีแล้วก็ยังเคลียร์งานมีงานเข้ามานะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ยังมีงานเข้ามาพี่น้องคะ ให้ทักนี่บอกว่าเอางานไว้ก่อนนะคะนะถึงแม้ว่าจะ ส่งท้ายปีก็แล้วแต่ไม่ได้ฉลองไม่ได้อะไรทำงานไปแต่เราก็มีความสุขในขณะที่เราทำอยู่นะคะในขณะที่เราทำงานเนี่ยเราก็มีความสุขได้นะคะฉลองได้เนี่ยอย่างนี้แล้วก็หนึ่งถ้วยก็คือโชคดีในเรื่องของอาหารการกินจะฉลองเล็กๆนะแต่งานก็ยังคงที่จะต้องทำนะคะแล้วก็มีภาระที่จะต้องทำนะคะเห็นไหมยังจะต้องดูแลบริวารยังดูแลกิจการและภารกิจ ของพี่น้องวันเสาร์นะคะถึงแม้ว่าจะสิ้นปีก็ตามนะคะพี่น้องขานะยังไงแล้วเนี่ย อาจจะไม่ได้ไปไหนเนื่องจากว่าโควิดอยู่กับบ้านนะคะกับช่องก็ดูแลบริวารดูแลบ้านช่องไปนะคะหยุด4วันเนี้ยนะคะเราก็ดูแลบ้านช่องไป ส่วน ใครที่ยังคงทำงานอยู่มันก็ต้องเคลียร์งานให้เสร็จละค่ะพี่น้องวันเสาร์นะคะพี่น้องวันเสาร์ก็เริ่ม เริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่เป็นไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะถ้าเป็นแบบนี้เหลือแต่ว่าเหนื่อยหน่อยเพราะว่างานเยอะว่างั้นนะคะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องวันเสาร์โชคดีปีใหม่นะคะเอาละป้าหมออวยพรนะคะขอให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงเฮงโชคดีปีใหม่ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ